ข่าวเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษราชธานีอโศก แจกข้าวสาร วันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครือแหกสิกรรมไร้สารพิษราชธานีอโศก ที่นำผักไร้สารพิษมาขายหน้าร้านสหกรณ์บุญนิยม ทางตลาดวารินชำราบ ได้นำข้าวหอมมะลิจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม มาแจกฟรีเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครือแหกสิกรรมไร้สารพิษราชธานีอโศก ได้ร่วมกันแจกข้าวสารประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมฟรี บางร้านได้ทำลอดช่องมาร่วมแจกด้วยครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกันที่ราชธานีอโศก บริเวณตลาดประชาราษฎร์ ชาวพ่อค้าแม่ขาย ตลาดประชาราษฎร์ ได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง วันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยการแจกข้าวสาร สองร้อย กิโลกรัม หนึ่งถุง ต่อหนึ่งครอบครัวเช่นกันครับ ข่าวปันสุขเฉลิมพระเกียรติ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ชาวชุมชนราชธานีอโศก โดยทีมงานปันสุขใต้ร่มโพธิ์ ได้จัดโรงบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เนื่องจากฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน จึงได้ย้ายมาจัดที่บริเวณอาคารบวรแทน ในงานก็ยังคงมีโรงบุญอาหารมังสวิรัติจากชาวชุมชนและนักเรียนสมสิกขาเช่นเคย อาทิ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวเหนียว ส้มตำ ขนมครก ไอศครีมโฮมเมด น้ำเก๊กฮวย น้ำผัก และน้ำสมุนไพรจากทีมแพทย์วิถีธรรม ซึ่งได้ไปแจกในฮ้านมังบ้านราช ผู้มาร่วมกิจกรรมนั่งรับประทานอาหารในร้านได้รับความสะดวกมากขึ้น กิจกรรมบนเวทีได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชน อนุบาลตุกติ้ว และสมุนพระราม มาขับร้องสร้างความบันเทิง บนเวทีร่วมกับชาวบ้านและชาวตลาดประชาราษฎร์ ที่มีการจัดโรงบุญแจกข้าวสารเช่นกัน คอนเซปต์วันนี้จึงเป็นกิจกรรมเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ ครับ ข่าวบวรราชธานีอโศก ร่วมกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันอาสาฬหบูชา เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนสมัยศึกษา ชาวชุมชนและญาติโยมที่เข้าพรรษา ได้ร่วมกันใส่บาตรในช่วงเช้า เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกอย่างต่อเนื่อง สภาพพื้นถนนด้านนอกเปียกแฉะ ไม่เหมาะกับการจัดกิจกรรมทำบุญ ใส่บาตร เช้านี้จึงย้ายเข้ามาในเฮือนศูนย์ มีสมณะ สิบสาม รูป พระอาคันตุกะ สาม รูป สิกขามา สิบสอง รูป รับบิณฑบาต โปรดญาติโยมที่ตั้งใจมาสร้างกุศลกันในวันนี้ เวลา เก้านาฬิกา ร่วมกันฟังธรรมะก่อนฉัน จากท่านสมณะเดินดินติขเวโร ช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกา มีการเวียนธรรม ซึ่งปกติทั่วไปจะมีการเวียนเทียน แต่ธรรมเนียมปฏิบัติตามแนวชาวอโศก ท่านละ สาม นาที จากท่านสมณะ เจ็ด รูป ท่านสิกขามาส แปด รูป มาเวียนแสดงธรรมที่เป็นสัจจะ ความจริง โปรดญาติโยม ให้นำไปปฏิบัติจนเกิดมรรคผลในตนเองได้ ช่วงท้ายรายการเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที ฟังธรรมะจากพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้อธิบายความสำคัญ ของธรรมจักกัปปวัตตนสูตร คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นข้อธรรมสำคัญในการหมุนเวียนกงล้อธรรมจักรขับเคลื่อนพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ราชธานีอโศก มีสมณะจำพรรษาจำนวน ยี่สิบแปด รูป สิกขามา สิบสาม รูป ครบความเป็นบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน ที่ทุกคนได้มาเข้าร่วม ปฏิบัติธรรมกันอย่างพรักพร้อม มาฟังธรรม มาตั้งตบะธรรม เพื่อฝึกตนเองในการลด ละ เลิกกิเลส ในช่วงสามเดือน หรือต่อยอดไปจนถึงออกพรรษา
ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ค่ะ สีม่วงไปถอนหญ้าแปลงมันเทศที่สวนสองศูนย์สี่ บ้านกุดระงุม อาตี้ประเทืองธรรมให้ข้อมูลว่า แปลงมันเทศแปลงนี้มีทุกสายพันธุ์ คือมีทั้งสีขาว สีส้ม และสีม่วง การปลูกมันเทศจะถอนหญ้าเพียงครั้งเดียวเมื่อใบมันเทศปกคลุมแปลงแล้ว หญ้าจะไม่ขึ้นอีกเลย เนื่องจากเป็นการปลูกนอกฤดูกาล หัวมันเทศจะมีขนาดเล็ก ซึ่งจะเก็บผลผลิตได้ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ สำหรับนักเรียนชายไปช่วยกันขุดทางระบายน้ำ ร่องแปลงมะเขือ เนื่องจากฝนตกลงมาทำให้น้ำท่วมร่องแปลง ซึ่งอาจทำให้ต้นมะเขือเสียหายได้ค่ะ สีชมพูไปตัดแต่งต้นผักปรังที่สวนแม่เปิ้ลข้างเฮือนบวร เพราะว่าใบผักปรังปกคลุมแปลงหนาแน่นมาก ทำให้แปลงผักชื้นอากาศไม่ถ่ายเท หากไม่ตัดต้นออกบ้างอาจทำให้เกิดเชื้อราใบสนิมขึ้นได้ค่ะ เมื่อตัดต้นแล้วนำไปล้างน้ำเอาดินออก แล้วนำไปให้ทีมงานคัดแยก โดยใบนำไปแปรรูปที่บ้านราชช็อป ส่วนยอดนำเข้าโรงครัว และไปเป็นวัตถุดิบที่อุทยานบุญนิยมค่ะ สำหรับต้นนำไปแจกที่กระท่อมปันสุขให้คนนำไปปลูก สีเหลือง สีแดงและสีส้มรวมพลังไปช่วยกันเก็บเผือกที่ริมมูล เพราะว่าน้ำกำลังท่วมแปลงค่ะ โดยลูกเผือกหัวเล็กๆนำไปผึ่งลมบนตะแกรงให้แห้ง เพื่อนำไปปลูกต่อที่สวนด้านบน ส่วนหัวเผือกนำเข้าโรงครัว ส่วนต้นเผือกนำไปปรุงอาหารที่อุทยานบุญนิยมค่ะ คุณอุบลวรรณาผู้ดูแลให้ข้อมูลว่าเผือกมีอายุ แปด เดือนจึงจะเก็บหัวไปรับประทานได้ แปลงนี้เริ่มปลูกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่น้ำมาท่วมแปลงเสียก่อน ปกติการปลูกเผือกหากไม่เก็บหัวก็จะปล่อยไว้ในดินได้เลย จะรับประทานเมื่อไหร่ก็ค่อยไปขุดมาทำอาหาร เนื่องจากเผือกไม่มีแมลงรบกวนค่ะ แล้วทำไมไม่ย้ายไปปลูกที่อื่น คุณอุบลวรรณาผู้ดูแลบอกว่า เนื่องจากดินริมมูลแปลงนี้มีสารอาหารธรรมชาติเยอะมาก แต่ปีนี้น้ำมาเร็วจึงต้องกู้ลูกเผือกและนำไปปลูกที่อื่น เมื่อน้ำลดลูกเผือกที่เก็บไว้ก็จะนำกลับมาปลูกที่นี่อีกครั้งค่ะ เพราะที่นี่ดินดีมากแม้ต้องเจอกับภาวะน้ำท่วมก็ตาม สำหรับกิจกรรมวันบวรสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สำมะปี๋ข่าวบ้านราช ข่าวเก็บมันเทศ ช่วงกลางฤดูฝนปีนี้เกิดฝนตกต่อเนื่องมาแทบทุกวัน ทำให้ชุมชนราชธานีอโศก เร่งเก็บผลผลิตที่ปลูกไว้ในแต่ละพื้นที่ให้แล้วเสร็จก่อนที่น้ำจะเข้ามาท่วมบ้านราช เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วยกันโฮมแฮงเก็บมันเทศญี่ปุ่น โดยท่านสมณะสิกขมาศผู้ใหญ่ในชุมชน และนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและสาม รวมได้กว่า สามสิบ คน ช่วยกันแก้ปัญหาภายในชุมชนด้วยการช่วยกันโฮมแฮงเก็บมันเทศ อย่างสนุกสนาน แม้จะเหน็ดเหนื่อยบ้าง อีกทั้งยังพบเจอกับมดคันไฟ ต่างก็ให้กำลังใจแก่กันและกัน มันที่เก็บได้ยังให้คุณค่าน้อยกว่าความสามัคคี ซึ่งเป็นมิตรภาพที่อบอุ่นระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ เช่นเดียวกับต้นไผ่ที่นับวันจะแตกหน่อออกผลผลิตมีให้เก็บไม่เว้นแต่ละวัน แม่บุญเรืองและทีมงานก็พากันเก็บหน่อไม้ในชุมชน ซึ่งมีตลอดแนวบริเวณริมมูลเพื่อมาประกอบอาหาร แล้วไปจำหน่ายที่ร้านอุทยานบุญนิยม แม่บุญเรืองบอกว่า เป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเราได้สละเวลาแรงงานให้ชุมชนแล้วก็มีความสุข สุขเพราะคิดจะให้ใจก็เป็นสุขแล้ว ข่าวนักเรียนอนุบาลตุกติวและสมุนพระรามจำนวน ยี่สิบสาม คน ครุห้าท่าน มาร่วมแสดงความกตัญญูต่อบรรพชนผู้มีอายุยืนยาว อยู่ในคุ้มตะวันตกที่บ้านแม่บุญรุ่งอายุ แปดสิบแปด ปี โดยมีท่านสมณะแสนดินภูมิพุทโธมาเป็นประธาน แม่บุญรุ่งซึ่งเป็นสมาชิกชาวค่ายสัมมาอริยมรรค มักจะไปฟังธรรมอยู่เสมอ บรรยากาศในบ้านก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นสนุกสนาน สร้างความคุ้นเคยเป็นกันเองระหว่างวัย และนักเรียนยังได้ทานข้าวจี่ก่อนแยกย้ายกันกลับอีกด้วยค่ะ